ดี FC Miss Grand ทุกคนค่ะ หลังจากห่างหายไป 1 สัปดาห์ วันนี้กลับมาอีกแล้วนะจ๊ะ อ่ะ จะบอกว่าตัวเต็งโซนยุโรป 2 คนที่เปิดไพ่ไป ก็ยังแอบช็อกอยู่เบาๆว่าทำไมไพ่ไม่ค่อยสวยนะ ทั้งฝรั่งเศส ทั้งสเปน หรือแม้แต่ตัวแม่อย่างเวเนซุเอลาที่หลายๆคนเต็งนักเต็งหนาก็ยังให้ท็อป 10 อยู่นะคะ ส่วนฟิลิปปินส์ไพ่พื้นดวง 3 ใบไม่ดี แต่พอเปิดไพ่แต่ละรอบอ่ะ ดันมีโอกาสมง ฉันก็งงๆเหมือนกันว่าประวัติศาสตร์จะซ้ำรอยคนมงปีที่แล้วไหมหรือยังไงด้วยความหัวดื้อหัวรั้นหัวแข็งอ่ะ ก็ลองมาดูกันนะ มันก็เป็นแค่คำทำนายส่วนบุคคลของดิฉันเองนะ ส่วนเหตุการณ์อื่นก็ไปลุ้นเอาวันนี้มาฝั่งแอฟริกากันบ้างนะ กาน่าลูกสาวนะคะ ลูกสาวนะ อาบีน่าน่าจะ train มาดี ตัวเต็งฝั่งนะแอฟริกาก็ต้องให้กาน่าตอนเนี้ยนะ อีกคนหนึ่งที่เห็นก็แทนซาเนียนะ เดี๋ยวเรามาพูดกันอ่ะ วันนี้เริ่มต้นที่กาน่าก่อน เปิดไพ่3ใบในแบบของส้มมะพยากรณ์ อยากบอกอะไรสำหรับกาน่า กาน่า กาน่า หนึ่งไม้เท้า 8 ดาบ และเด็กถือเหรียญ เด็กถือเหรียญหนึ่งไม้เท้าความหมายดี แสวงหาความสำเร็จ อยากได้รับโอกาส การต่อยอดสร้างเงินสร้างงานสร้างรายได้ การได้รับโอกาส การได้รับเงินรางวัล การต่อยอดทางธุรกิจ ความคิดไอเดียต่างๆ ความสุขแฮปปี้ ตำแหน่งที่หวัง สิ่งที่หวัง สิ่งที่ตั้งใจไว้ มีโอกาสได้ มีโอกาสสำเร็จหนึ่งไม้เท้า เป็นสัญลักษณ์ของการเริ่มต้นสิ่งใหม่ที่ชอบที่ตอบโจทย์ ไพ่ที่เสียเนี่ยคือใบนี้ 8 ดาบ 8 ดาบบางครั้งเนี่ยมันเป็นไพ่ผ้าปิดตาและพันธนาการ อาจจะหมายถึงการถูกจับจ้อง การถูกจับผิด การถูกเพ่งเล็ง ความรู้สึกอึดอัด บางครั้งความรู้สึกเหมือนมืดแปดด้าน หรือความหมายไพ่บางอย่าง อาจจะแสดงให้เห็นว่ามีข้อจำกัด มีข้อผูกมัด หรือมีข้อแม้อะไรบางอย่าง โดยภาพรวมเนี่ยไพ่ใบนี้มันเสียในเรื่องของความรู้สึก ความอึดอัดรวมไปถึงข้อจำกัดอะไรบางอย่างที่อาจจะทำให้น้อยใจ หรือทำไม่ได้ หรือรู้สึกเครียด แต่ไพ่สองใบนี้ดีมาก หนึ่งไม้เท้าคือไพ่สำเร็จสมหวังเริ่มต้นสิ่งใหม่ เด็กถือเหรียญก็เป็นไพ่ได้เงินได้รางวัลได้โอกาส ดังนั้นไพ่สองใบนี้มาดีติดที่ไพ่ใบนี้ เดี๋ยวเรามาดูกัน เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะยังไงต่อไป รอบ 20 คนสุดท้ายสำหรับกาน่า 1ใบ ห้อยหัวโตงเตง เกิดอะไรขึ้น ไพ่ใบนี้เป็นไพ่อึดอัด คล้ายๆกับไพ่8เหรียญเลยคล้ายๆกับไพ่8ดาบ ไพ่ใบนี้เป็นไพ่อึดอัด ติดขัดล่าช้า อดทนรอคอยเวลาและโอกาส มันก็มีความเครียด มันก็มีความอึดอัดกับอะไรบางอย่างกับสิ่งที่เกิดขึ้น หรือเป็นสัญลักษณ์ของความกดดัน แต่สัญลักษณ์ของคนห้อยหัวเนี่ย มันเป็นสัญลักษณ์ของคนที่ตรัสรู้ แสงสีเหลืองเนี่ยรัศมีเนี่ยหมายถึงความรู้ การสั่งสมประสบการณ์ การบ่มเพาะ การรอวันที่จะสยายปีกโบยบิน เพราะไพ่ใบนี้บางทีมันเหมือนภาวะดักแด้ ทำอะไรได้ไม่มาก ทั้งๆที่ควรจะทำได้ดีกว่านี้ แต่มันดูครึ่งๆกลางๆ ไพ่ใบนี้ถ้าดวงไม่ค่อยดี บางทีโอกาสตุ๊บก็ 50-50 นะ แฮงแมนอะ 50-50 เลยนะ 10 คนไหวไหม 10 คนไหวไหมสำหรับกาน่า กาน่า 1 ใบ The Magic Talent ทักษะพรสวรรค์ ความสามารถที่หลากหลาย ผู้หยั่งรู้ฟ้าดิน สติปัญญาความรู้ความสามารถ คำพูดการเจรจา อำนาจในการต่อรอง พูดเก่งพูดดี เรียนจบมาไม่ตรงสาย แต่ใช้พรสวรรค์และความหลากหลายกับสิ่งที่รอบรู้ เอามาใช้ให้เป็นประโยชน์ ถ้าได้เข้ารอบ 10 คนสุดท้าย สปีชจะค่อนข้างประทับใจ เพราะใช้องค์ความรู้ที่หลากหลายมาช่วยในการสปีชรอบ 10 คนสุดท้ายค่ะ ท็อป 5 ไหวไหม ท็อป 5 ไหวไหมสำหรับ มิสแกรนด์กาน่า 1 ใบ ขออนุญาตหลับตา อัศวินขี่ม้าขาวถือถ้วย อะไรก็เกิดขึ้นได้ เพศชายเพศหญิงนำมาซึ่งการเจรจา มีข้อเสนอที่ดีที่เป็นประโยชน์ ชุดราตรีสวยๆ สีฟ้า สีขาว สีเทา สีเงิน ได้หมด ความหมายของไพ่ใบนี้หมายถึงเสน่ห์ หมายถึงดวงขึ้น หมายถึงดวงเปิด คนอยากคุยด้วย คนอยากร่วมงานด้วย ความน่าหลงไหล ความเย้ายวน ความมีเสน่ห์ ถ้าเอาจริงๆ ถ้าผ่านรอบ 20 คนสุดท้ายได้ ไม่อึดอัด ไม่ติดขัด 10 คนง่ายมาก 5 คนก็มีโอกาสได้ยืนสวยๆ ในรอบ 5 คนสุดท้าย แล้วถ้ามีโอกาสจับมือหรือมีโอกาสมงไหม ใบสุดท้ายสำหรับ มิสแกรนด์กาน่า กาน่า สี่ไม้เท้าโอกาสจับมือสูงมาก อีกใบหนึ่งซ่อน The Sun ไว้ อะไรก็เกิดขึ้นได้ คู่แข่งฟิลิปปินส์ที่น่ากลัว สี่ไม้เท้าคนสองคนจับมือกันลอดซุ้มประตูสองคนสุดท้ายโอกาสเป็นไปได้สูงมาก 10ไม้เท้าคือไพ่เฉลิมฉลอง Congratulation The Sun สว่างวาบ อยู่ดีๆ ออร่าจับสปอตไลท์ส่อง จริงๆ The Sun เป็นไพ่ที่ดีที่สุดในไพ่ 78 ใบ ถึงแม้ว่าเป็นไพ่ที่ไม่มีมงกุฎแต่ก็เป็นไพ่ที่ดี เพราะแสงสว่างนำทางชีวิตมีโอกาสมีความหวัง เพราะฉะนั้นโอกาสมงลงสำหรับกาน่ามีค่อนข้างสูง และค่อนข้างทำผลงานได้ดี ไม่รู้ว่ามีข้อจำกัดหรือข้อผูกมัดอะไร ไม่รู้ว่าอึดอัดด้วยเรื่องอะไร แต่ถ้าตบทะลุบล็อก top 20 ได้ top 10 แสดงฝีมือเต็มที่ top 5 ดูดีมีเสน่ห์ และมีโอกาสได้จับมือ ส่วนตัวตอนนี้ยังให้ฟิลิปปินส์มงลงอยู่ แต่ให้จับมือกับกาน่า ที่เหลือมาลุ้นกันวันที่ 25 ว่าใครจะจับมือใครและกาน่าจะไปได้ไกลแค่ไหนนะ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจ แล้วก็ขอบคุณ FC Miss Grand ทุกๆคนที่ติดตามนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ